วันนี้ก็มาพบกับ Field Oil Cooler อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง โอเวอร์ฮอลเกียร์บ่อยมาก ทีนี้เนี่ยมันก็จะเกิดคำถามว่าระหว่าง โอเวอร์ฮอลเกียร์กับยกเกียร์เซียงกงเปลี่ยนทั้งกันทั้งลูกนะครับ ข้อดีมีอันไหนบ้าง และข้อเสียมีอันไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบความแตกต่างระหว่าง 2 ข้อนี้ให้ฟัง เรามาพูดถึงข้อแรกก่อนเลยนะครับ การโอเวอร์ฮอลเกียร์นะครับ การโอเวอร์ฮอลเกียร์หมายความว่าการที่เรายกเกียร์เดิมติดรถลงมาเนี่ยนะครับเราก็เอามาซ่อมโดยใช้อะไหล่ใหม่ ข้อดีนะครับของการโอเวอร์ฮอลเกียร์คือเราจะได้ชิ้นส่วนข้างในเนี่ยใหม่หมด และอายุการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับมานับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ การใช้งานทุกรูปแบบเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ ทุกอย่างเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่มันก็จะมีข้อเสียนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือค่าใช้จ่ายสูงกว่านะครับ 2 การใช้เวลาในการทำงานสูงกว่าเดิม 3 อะไหล่ที่ใส่เข้าไปอาจจะไม่ใช่อะไหล่แท้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยของบางชิ้นศูนย์ไม่ได้สต็อกนะครับ และบางทีเบิกไม่ได้ต้องซื้อเกียร์ทั้งลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่บางชิ้นอาจจะต้องเป็นของเทียบคำว่าเทียบเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นของไม่ดีซะอย่างเดียวนะครับ บางทีเทียบแต่คุณภาพดีขึ้นก็มีนะครับ อย่างเช่นแผ่นคลัตช์นะครับเราจะมีแผ่นคลัตช์จากอเมริกา แผ่นคลัตช์จากจีน แผ่นคลัตช์จากญี่ปุ่น อันนี้นะครับเราก็ต้องตามร้านเนี่ยที่ก็จะเป็นคนเลือกนะครับ แล้วก็อยู่ที่budget ของตัวลูกค้าด้วย อันนี้ก็คือข้อดีนะครับในการโอเวอร์ฮอลเกียร์ข้อเสียก็คืออย่างที่บอกนะครับ เรื่องเวลานะครับ เรื่องของนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่าย มาถึงเรื่องการยกเกียร์จากเซียงกงหรือรถมือสองนะครับ หรือยกเกียร์จากรถอีกคันหนึ่งเข้ามาใส่รถเรานะครับ ข้อดีก็คือ 1 ประหยัดเวลานะครับ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก ก็ยกของตรงรุ่นมาใส่เข้าไปเลย 2 กำหนดควบคุมค่าใช้จ่ายได้ 3 บางทีเราอาจจะได้ของที่มันดีกว่าเดิม หรือมีฟังก์ชันเยอะกว่าเดิม อันนี้ก็คือเป็นข้อดีนะครับของการเอาเกียร์ของรถอีกคันหนึ่งเข้ามาใส่นะครับ มันเร็วนะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมาก แค่ถอดออกแล้วก็ใส่กลับเข้าไปเลยนะครับกำหนดงบได้ด้วยเฮ้ยตั้งงบไว้ซื้อเกียร์มาลูกเนี้ยเท่านี้ค่ายกค่าแรงใส่ค่าน้ำมันค่าน้ำมันค่ากอง จบแต่เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียของการยกเกียร์เซียงกงมาใส่ในกรณีที่รถเราเนี่ยอุปกรณ์ชิ้นนี้เกิดการเสียหายนะครับ ไม่ว่าจะเครื่องหรือจะเกียร์นะคือข้อเสียคือ 1 บางทีเกียร์หน้าตาเหมือนกัน แต่ระบบอัตราทดได้ไม่เท่ากัน ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้การขับขี่มันเปลี่ยนไป 2 เราไม่รู้เลยนะครับว่าของที่เป็นของเซียงกงเนี่ยเลขเขาใช้มาเลขไมล์มันเยอะเท่าไหร่แล้ว การดูแลการอะไร ของเจ้าของเก่าหรือของคันที่ถอดมาเนี่ยมันเขาดูแลมายังไง อันนี้ตอบไม่ได้เลยซัดมาขนาดไหนออก burn ยางมาหรือเปล่า 3 นะครับ การรับประกันน้อยมากนะครับ เพราะว่าปกติเราซื้อของเชียงกงเนี่ยการรับประกันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7 วัน 15 วัน 30 วัน เท่านี้นะครับ จะให้ร้านรับประกันเนี่ยร้านก็ไม่สามารถรับประกันได้ เพราะว่าของไม่ใช่ของที่ร้านนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นการเทียบข้อดีข้อเสียนะครับ ของระหว่างการโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้หรือซื้อของเชียงกงเข้ามานะครับ ก็ต้องบอกว่าของบางชิ้นใช้โอเวอร์ฮอลก็ดีนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ ของบางชิ้นมันทำไม่ได้มันซ่อมไม่ได้แล้ว มันก็ต้องเอาของคันอื่นมาใส่นะครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าเรื่องเกียร์ออโต้นะครับ ไม่ว่าจะยกเกียร์เซียงกงมาเปลี่ยนนะครับ หรือโอเวอร์ฮอลเกียร์ออโต้นะครับ ร้าน FieldOilCooler นะครับผมก็สามารถตอบโจทย์ให้คุณได้ และสามารถคุมงบให้คุณได้นะครับผมขอเพียงแค่คุณเข้ามาใช้บริการที่ร้าน FieldOilCooler ผมรับรองว่า คุณจะมีรอยยิ้มกลับไปแน่นอน